I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
ครับวันนี้เราก็อยู่ข้างอิมพีเรียลสำโรงนะครับผม วันนี้เรามาเจอกับร้านข้าวจี่ทรงเครื่องนะครับผมโหขายดีมากต้องแบบจองคิวเลยครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ครับร้านข้าวจี่ครับผม ครับหน้าตาของข้าวจี่เรานะครับที่เราต่อแถวซื้อมาเมื่อกี้นะครับผม ก็จะมีต้นหอมโรยข้างหน้านะครับผม มันไม่ได้แข็งนะครับ มันนิ่มมันเป็นข้าวจี่แล้วข้างในมันข้าวเหนียวสีแบบคล้ำๆหน่อย อร่อยอ่ะ อันนี้ยังร้อนๆอยู่นะครับ เนี่ยข้าวเหนียวสีแบบเข้มๆหน่อย อร่อยเลย ว่างๆเพื่อนๆไปลองนะครับผม ร้านอยู่ข้างอิมพีเรียลสำโรงนะครับ ชิ้นละ10 บาท แต่ว่ามีคนมาจองคิวเยอะมากเลยนะครับผม10 บาท อร่อยอร่อยครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมครับ
เติมไม่หมดจ้าเติมหมดแล้วค่ะ